大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมิไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ Reaction ค่ะทุกคน เมื่อวานรายการ Supernova Game Season 4 ได้ออนแอร์ตอนแรกไปแล้วนะ คือแค่ตอนแรกทุกคน แค่ตอนแรกก็ตลกมากๆนะคะ กับไท่กั๋วไลน์ทีมอินเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ กับเซียวจิวแพทริกแล้วก็เนเน่เจิ้งหน่ายซิน ตลกมากทุกคน แล้วคือเมื่อวานเนเน่คือโบ๊ะบะมาก ติดเทรนด์ Twitter 2 เทรนเลยนะคะ กับ #run เนเน่ run วิ่งเน่วิ่ง กับ แฮชแท็กที่เป็น แฮชแท็กพ่วงรายการนะคะเนเน่ X Supernova Games นะ สุดปัง และนอกจากนี้นะคะ ก็มีติด Hot search ในเว่ยป๋อด้วยนะ กับ Hot search ที่มีชื่อว่าเนเน่แข่งโหนบาร์เหมือนปล่อยให้บอทไปเก็บเวลให้ ปล่อยให้บอทเก็บเวลให้เป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะคะทุกคน และนอกจากนี้สิ่งที่มิมตั้งตารอกับการดูรายการ Supernova Game ไม่ใช่แค่โมเมนต์ของ INTO1 แล้วก็สาวๆ BonBonGirls303 เท่านั้นที่ตั้งตารอนะคะ แต่อยากเห็นมีมของเนเน่ในรายการมากทุกคน บอกเลยว่าแค่ออนแอร์มาตอนแรกคือมีมมาเต็มมากไม่ไหว คือแค่ตอนแรกนะ มีมเยอะมากจริงๆ เราต้องรอจนจบรายการนะคะ มีมน่าจะแบบเก็บมีมได้เยอะมากๆทุกคน และนอกจากนี้ที่รอดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโบของเนเน่กับคอลเลกชันเครื่องผมของเนเน่ในรายการ Supernova Season 4 <laughs> ปีนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันเลยนะว่ามีอะไรมีสไตล์อะไรบ้างนะ และอันนี้มิมทำเป็นคัดซับของเนเน่ในตอนแรกมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทำเป็นซับภาษาไทยกับซับภาษาอังกฤษนะทุกคน โอเค เริ่มดูเลยค่ะ บอกเลยว่าบุบะบุบะไม่ไหว เตรียมหาได้เลยทุกคน เปิดตัว
接下来入场的是硬糖少女303郑乃馨。
ไทยกัวลาย เจิ้งนายซิน
欢迎。
哇哦！
没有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 。
<laughs> พี่ลุง
哇呀！彩虹姐啊，她跑得很快，很厉害的样子，我好害怕啊！
จริง หาวให้ผ้า
哦，这可以。哦呦，
要穿了。
<laughs> น้องนาย น้องนาย
哥，妮妮姐加油！
นี่นะคะที่มาของ Hot search นะ <laughs> ทำสมาธิแล้วหนึ่ง
你可以闭上眼睛，放空自己。
强啊！我们的骄傲很稳啊！
ว่ามันจะเจียวอ้าว
坚持，坚持，坚持，很棒。
เน่คือแบบนิ่งมากทุกคน
内内加油！
อ้า
小心小心！
คือเสี่ยวจิ๋วกับแพทริกคือแบบเชียร์เจีย
根据比赛的排名啊，两支淘汰的队伍已经决出来了。
มาก
只有两队淘汰吗？
Yes。第一支被淘汰的队伍是广东队。
没事没事。
第二支淘汰的队伍。
为什么？
<laughs> เสี่ยวจิ๋วเสี่ยวจิ๋วเปียขั้น
剩下的你们任意可以选择一个现在 PK 的队伍。
我们选他们，或者他们选我们？
No, we choose.
选他们。
แบบว่า
那为什么我们要选更强的人啊？
这是规则。
พี่เขาบอกเป็นภาษาอังกฤษน้องตอบเป็นภาษาจีน
北京。
哎，我的妈呀！
这三不喜欢，不要。黑色吧。
不不，黑色跑得很快，彩虹跑
但是他们腿得很长。
去年也有见过那个彩虹了，彩虹姐啊，然后看到了她跑得很快，然后哎呀，今天她来完了完了完了。
น่ากลัวทั้งสองทีมเลย
谁愿意挑战北京队？
我们
们
啊，可以可以可以。
我们吗？
น้องนายน้องนาย
没关系。
你看他们的腿。
海外海外来，
我们身高是他们要的位置，好吗？
这个跟身高没有关系，我跟你说。太难了，我天！
其实这边如果是红色可以下去，然后 on that box，然后过。
啊，对对对，也不用从这儿跳。
但是跳更快。
คือขายาวอ่ะ แค่ก้าวขาข้ามก็ผ่านแล้ว
北京队、海外队。
我放弃了。这一
不行。
因为我其实也有一点恐高嘛，然后他们每一个都有很厉害的样子，不知道就是看起来很厉害的样子，我好害怕啊。
<laughs>
哎呀，我真不会啊，我先对不起啊，真的不会。
没关系，没关系，
加油加油！
น้องน่ารักมาก
你可以，我给你鼓励。
โอ้ยพายพาย
本场比赛的第三局，北京队率先派上了王思雨，而海外队则是硬糖少女303郑乃馨。面对北京队，硬糖少女303郑乃馨能不能把自己的状态调整好？让我们期待一下。
โอ้
双方同时启动。
可以，你可以。
哇哇哇，好快好快！
郑乃馨并没有像之前想象的那么孱弱，而稍微摔了一下，
เร็วนะเร็วนะ สะดุด
可以可以，
会不会影响他的状态？王思雨还在努力。郑乃馨率先拔起旗，12秒88，北京队18 秒69，郑乃馨率先为海外队拿下一分。
12 วิ ว่า
他平时看起来就是很可爱的人，对吧？但是他比赛的时候，
น้องนาย
他眼神、他状态都变了，变成一个很强的人。
小姐吗？
ไม่เข็ดไม่เข็ด
我抓他吧，我抓他。
ว่า
3、2、1，开始。
โอ้ยลูกลูกลูก ผมน่ารักก็มัดผมแบบเนี้ย
慢慢慢一点，慢一点。
太恐怖！
ระวังระวังระวังเสียวซิงเสียวซิง
姐加油！你怎么上？
โอ้
你走了死路，
ปล่อยหนูไปเถอะปล่อยหนูไป
慢一点，慢一点。
不要！
โอ้ยผมหลุดแล้ว อ๋อ
哦，挺好的。
挺好的拜拜
让我们一起来欣赏下内内的尖叫歌。
โอ้โอ้โอ้ อันนี้ต้องเบาเสียงนะทุกคน Slay and Play ไปเลยสิจ๊ะ Get down รายการอย่างแกงเลยอ่ะ Get down โอ้ยน่ารักน่ารักมากแล้วก็ <clears throat> นี่คือตลกมากๆทุกคนคือแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะฮามากๆนะ อย่างว่าเซนส์วาไรตี้นะคะ ดีงาม แล้วก็สองหนุ่มจาก INTO1 นะคะ เสี่ยวจิ๋วแล้วก็พายพาย เป็นกำลังใจให้เน่เจียดีมากๆทุกคนคือแบบคอยเชียร์ตลอดเลยนะแบบเจียเจียโยนี่เคยอีคุณทำได้นะพี่ทำได้นะสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักเดี๋ยวอันนี้เราต้องมารอดูกับรายการคืนนี้นะคะที่จะฉายทาง VTV แบบมีซับไทยนะ บอกเลยว่ามันต้อง ดีงามแน่ๆเดี๋ยวเรามารอดูโมเมนต์ของหนุ่มๆ INTO1 แล้วก็สาวๆ BonBonGirls303 ใน Supernova Game ซีซั่น4กันนะคะทุกคนทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะเวลา1ทุ่มนะเวลาไทยนะคะทุกคน ก็รอติดตามดูกันได้คืนนี้ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปที่มีจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย